5 เหตุผลทำไมคุณต้องเลือก Ducati Monster เฟรม monocoque เทคโนโลยีจากรถแข่ง MotoGP ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบากระทัดรัด และมีความแข็งแรงทนทานสูง เครื่องยนต์ Testastretta 11 Degree 937 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงบิดสูง แรงแบบกระตุกจิตกระชากใจ Brembo Brembo และ Brembo ปั๊มเบรกจาก Brembo Full System ให้ความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยสูงสุดครับ เทคโนโลยีแบบขั้นสุด คันเร่งไฟฟ้า โหมดขับขี่ Wheelie Control Power Launch Control Cornering ABS Traction Control และระบบ Bidirectional Quick Shift ทำให้คุณปลอดภัยและเพลิดเพลินสนุกสนานไปกับการขับขี่มากยิ่งขึ้น พร้อมข้อเสนอโปรโมชั่นสุดเร้าใจที่คุณต้องห้ามพลาด ออกรถ 0 บาท หรือเลือกผ่อนเพียงเดือนละ 6,300 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายและดำเนินการทุกอย่าง ฟรีประกันภัยชั้น 1 จดทะเบียนพรบ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน รับประกันคุณภาพจาก Ducati ยาวนานถึง 4 ปี และบริการส่งรถฟรีถึงบ้าน โดยผมจะเป็นคนไปส่งมอบให้คุณเองถึงหน้าบ้าน ผมเซลเตอร์ DucatiBangkok พร้อมให้บริการ แล้วไว้เจอกันนะครับ